สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันทุกคนวันนี้นะ เราจะย้อนกลับไปดูไลฟ์ของ Mint Magazine นะจ๊ะ ซึ่งน้องกราฟเนี่ยได้เป็นหนึ่งในนายแบบด้วยโอ้ดีมากหลังจากเราได้เห็นรูปเห็นอะไรเบื้องลงเบื้องหลังมาเนาะก็ดีงานดีจริงๆ ซึ่งได้ร่วมงานจากทั้งพี่จริงๆ พี่โบแล้วก็พี่ตาหนึ่งนะจ๊ะ ดีสี่คนนี้คือแบบ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ image ที่ชัดเจนแล้วคือแบบมันพุ่งอะ่ะ เออเป็นสายในแบบนางแบบจริงๆ สุดยอดมาก แล้วก็วันนี้มีไลฟ์เนาะเป็นไลฟ์รวมกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มดูตอนที่น้องกราฟเนี่ยเข้าไลฟ์มาแล้วก็แล้วกันเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย
ชุดอันเนี้ยมันจะแบบผสมผสานระหว่าง masculine กับ feminine นะคะ เอาง่ายๆก็คือชุดสูทที่จริงใส่ข้างนอก พี่ดูโบดี
เอามาแล้วเด็ก
อุ๊ย
เข้าแล้วป่ะครับ
โบทำได้ไหม
คุณกลับมาแล้วค่ะ
ฮัลโหล
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวใช่แบบเขียว
อนุญาตให้ใส่ฟิลเตอร์ได้ก่อนนะ เพราะว่า <laughs> สามารถเลือกฟิลเตอร์ใส่ได้ด้านล่าง
ฟิลเตอร์
ใช่ เลือกได้เลย
โอ้ คุณกลับใช้ฟิลเตอร์เดิมเมื่อวานอีกแล้วว่า
คนข้างรักอะเนาะ
ผมมีอยู่ไม่กี่อันครับพี่ อันปันปันผมมันไปไหนก็หมดก็ไม่รู้
<laughs> โอ้โห ฟิลเตอร์เดียวกับเมื่อวานเลย
เดี๋ยวนะ ย้อนกลับตอนกลับใส่ฟิลเตอร์ใหม่ดิ
ใช่ เลือกได้เลย
จะดูพี่โบ
โอ้ คุณกลับใช้ฟิลเตอร์เดิมเมื่อวานอีกแล้วว่า
ผมมีอยู่ไม่กี่อันครับพี่ อันปันปันผมมันไปไหนก็หมดก็ไม่รู้
ไม่มีไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธพี่โบไม่มีพิรุธจ้ะ
<laughs> โอ้โห ฟิลเตอร์เดียวกับเมื่อวานเลย
ฝั่งนู้นฝนตกไหม
ฝั่งนู้นฝนตกไหมหรอ
ตกครับ
ฝนตกฝนตก
ฝนตก บ้านมีฟ้าร้องเสียงดังมากเลยเนี่ย
พี่โบนี่โคตรกวน
ฝั่งนี้ไม่ตก
อุ้ยฝนตก
อากาศยังสบายดีสินะ
นะ
โอเค เราเริ่มอะไรกันก่อน
คือกับกับสัญญาณหลุดหรือเปล่า
น้องกราฟเข้ามาแล้ว ไม่ไม่ต้องทำคือ น้องกราฟคะพี่ส่ง box set ไปให้ได้หรือยังเอ่ย
ครับผม ขอขออัน ขอ
เอาจริงๆป่ะ รำคาญฟิลเตอร์กลัฟเหมือนกันนะ
อะไรฮะ
แบบ
ผมว่า
ตัดไหมกรรไกรตัดไหม
กรีนเวอร์
อุ้ยอันนี้ไม่ได้แกะอันนี้ยังไม่ได้ดู
อ่า
พี่เบิ้มถึงกลับมาดูอ่ะ
น้องกราฟได้อะไรอ่ะอยากรู้ว่าที่ใส่หัวน้องกราฟได้อะไรไปอ่ะอันนี้ก็อยากรู้มากเหมือนกันเพราะว่าทีมงานส่งไปให้อุ้ยได้เจ้ากวาง
อ๋อ เรื่องเดียวน้อยอย่างเงี้ย
แต่
ไอ้เจ้ากวาง
ลูก
ทำไม
น้อย
<laughs>
ผมผมต้องใส่ด้วย
ใส่ใส่
โอ้โหแล้วไม่เข้ากับฟิลเตอร์
แล้วมันได้เข้ากับฟิลเตอร์เลยนะ
ไม่เข้าเลย
เออ
เหมือนกวางแบบ
งง
มีขนยาวอ่ะ
เออก็ไม่เห็นอยู่ดี
ดูนะ
เอ็นดูเด็กเนาะกำลังซน
เออกลัวมัน
คนอื่นได้อะไรกันบ้างครับ
มีข้างหลังด้วยเหรอของพี่โบน่ารักอะ
ใจน้องขี้
ที่ทำไมทุกคนได้แบบน่ารักน่ารักแต่แบบจริงได้สตรอเบอรี่
ของเธออะน่ารักสุด
คิม
สตรอเบอรี่ก็น่ารักนะไม่น่ารักตรง
แล้ว
หรอ
ไหนอะ น่ารักน่ารักทุกคนเลย
เฮ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ไดโนเสาร์แต่กินหัวไม่ได้นะหัวฉันใหญ่
อืม อืม
อ๋อ
พี่โบบอกใส่ไม่ได้ก็ยัง
อ่ะโอเคน้องกราฟ
ใส่ทุกรอบใส่ให้ดูทุกรอบอะ
ครับผม
อ่า
เลิศ
เนี่ยฮะน้องกราฟก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาเซอร์ไพรส์ในเล่มมิ้น
ครับ หลุดหลุดมาได้ ครับ
นี่
นี่เราก็มีนะจ๊ะแต่ว่า
ชอบรูปไหนมั้งคะ
อ่าถ้า
ไว้แกะใน
รูปไหน
ชอบ
ที่อวดละกัน
ในเล่ม
ชอบรูปนี้ครับ ที่ผมยืนบนรถอะครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ นี่
รูปนั้นแบบ
พี่เปิดให้ละ
เดี๋ยวถ้าได้เห็นของจริงคงต้องแบบขนลุกแน่
เป็นไงรีวิวตอนตอนตอนถ่าย ช็อตนี้ได้ไหมฮะ
นี่ครับตอนแรกกลัวหลังคาทะลุครับ
จำ
ๆ
ทำไมล่ะ เราก็ไม่ได้ตัวหนักนะ
เพราะว่า เราเราไม่ไม่ค่อยได้ปีนรถอย่างนี้เท่าไหร่พอขึ้นไปปีนปุ๊บเหยียบหลังคาก็แบบ
หนักไม่หนักต้องถามพี่มิวดูนะคะกับตัวหนักหรือเปล่า
บึกบึกบึกแบบลุกตามรอยเท้าเราเราก็ไม่รู้ว่าเออมันจะพังหรือเปล่า
อืม อ่า อืมฉันก็อยู่ในเหตุการณ์จำได้ว่าตอนตอนน้องกัฟจะปีนมีการยกมือไหว้รถไหว้แม่ย่านางด้วย
<laughs>
ใช่ใช่
โอ้
ขึ้นขึ้น
เอ็นดูมาก
ไหวก่อน
จริงอ่ะ
เออ ถ้าเป็นคุณโบขึ้นล่ะฮะถ้าเป็นคุณโบขึ้นบนรถ
ที่หนูว่ายิ่งกว่ากราฟอีกหนูจะแบบตามหาพวงมาลัยแล้วก็แบบ นะโมสามจบว่าตาม
กราฟเอาอันนี้อีกแล้วลูก
ของน้องกัฟในเล่มนะคะมี
เขียวไปหมดแล้ว
มีมีใส่กี่ลุคคะเนี่ย
โอ้ห้าลุกครับวันนั้น
โห
โอ้
คือของพี่
เออ
เก่ง
คือใครวะเนี่ย
พี่พี่สองสองลุก ของผมผู้ชายไปหาลุกเขาวัน
เออของ
โอ้โห
อืมของเธอเยอะสุดเลย
แต่ แต่แต่สนุกครับวัน แดดก็แรงนิดหน่อยแค่ตอนกลางวันครับแต่พอเริ่มเริ่มบ่ายปุ๊บก็เริ่มอากาศมีลมแล้วครับ
อืม
เนี่ยกราฟ
นี่
คือ
คือ
พยายามเปิดหาลุค
ได้ได้หมดดีครับโอเคครับ
สาวๆสามคนยังมีเวลาอู้เนาะแต่แบบกลับก็คือไม่มีเวลาอู้ไปเลยเรายังมีเวลานั่งมอยกันอะไรอย่างนี้
เฮ้ยรูปนี้สวย
ใช่
แต่ ที่
อ่ะ
อืม
ฉันมี challenge ให้น้องกราฟ
ครับผม
พี่โบคะเปิดซอง
ค่ะ
challenge ที่หนึ่งค่ะเพราะว่า challenge ที่หนึ่งเนี่ยน้องกราฟจะต้องทำนะคะ
ผมนะครับ
จริงปะ
ใช่ จริง challenge ที่หนึ่งของคุณโบก็คือให้กราฟเป็นคนทำคุณจริงๆคุณสบายคุณสบายไปคุณโชคดีไปเพราะคุณเสนอไปแล้ว
challenge ที่หนึ่งของโบอ่ะอ่านเลยไหม
อ่ะยัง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 อย่าเพิ่งอ่านคุณคุณจำวันที่เราถ่าย vlog กันได้ไหมให้น้องพูดคำนี้โดยที่ ที่เราใบ้อ่ะไม่ให้เป็นคำนี้โดยตรงอ่ะ จำตอนที่เราถ่าย vlog วันที่เราถ่าย
อ่ะจำได้
อ่าตอนนั้นตอนนั้นคุณใบ้เป็นอีกคำหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
คุณกัฟคุณกัฟทายคุณว่าอะไรพี่ก้องใช่ไหม แล้วคุณแล้วคุณไปตอบว่าก้องห้วยไร่
หรืออะไรสักอย่าง
ใช่จำได้ในคลิปรอดูคลิปพรุ่งนี้นะฮะมีคลิปด้วย อ่ะ
ครับ
challenge ของคุณโบ challenge ที่หนึ่งนะคะคุณต้องใบ้ ให้กัฟพูดคำนี้ออกมาให้ได้ เออ
จะรอดไหม
กัฟ
ใช่ไหมโบ
เตรียมนะ
รอฟังรอฟัง
ดูดิ
อืม เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเริ่ม
มึนแน่นอน
กราฟวันนี้พี่เป็นยังไง
พี่ เป็นยังไงล่ะครับ เป็นเหมือนเดิมครับเป็นพี่โบเหมือนเดิม
หน้า หน้าทุกคนคือลุ้นมาก
รูปร่างหน้าตาพี่เป็นไงยังไงยังไง
สวย
วิ้ง
อุ้ย
โอ้โหยวิ่งนะมาขอให้จริงๆมัน
แหวก
เอาละครับ
แหวกมากแหวกไปวิ้งเฉย
พี่ยังไง พี่พี่ขี้เหร่หรือเปล่า
<laughs> สวย
สวยยังไงสวยน้อยเหรอ
สวยมากครับ
เอาลองรวมกันสิเป็นแบบ เนี่ยชื่อชื่อเราอ่ะชื่อเรา
พี่โบสวยมากนี่นะครับ
อืมแปวแปวแปวแป
โอ้ย
ว
ถูกเลย
เอ้ยถูกต้อง
กลับคำปะ
สวยมาก
เออดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
จริงๆกุมขมับแล้วจ้ะ
เออ
ไม่จะบอก โบพูดว่าวันนี้นะเป็น คำตอบมันออกมาแล้วอะกัฟ
อ๋อ
คือมันรู้เลยว่าแบบว่าสุดแต่ทำไมถึงกัฟถึงเดาไม่ได้
ผม เอ๊ะ <laughs>
ก็เนี้ยแหละเราเข้าใจอ่ะแบบ เฮ้ยเราไม่สวยหรอ
อ่ะมีมีมีแฟนๆอยากเห็นหน้าน้องกัฟนะคะอยากอยากเห็น
พี่โบโคตรน่ารักเลยอะ
อยากแล้ว
หน้าน้องกัฟจริงๆอยากเห็นหน้าน้องกัฟจริงๆเพราะ
ทานตะวันเอาทานตะวัน
ตกใจน้องกัฟหายไปไหนแฟนๆหาน้องกัฟไม่เจอ
โอ้ยฉันเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้สนุก
อ่า
อยากสอบถามน้องกัฟว่า background ข้างหลังอะค่ะ
มาแล้วนะฮะ
พี่เบสบอกอยาก
เขียวไหมป๊า ฮะ
มันคือ green screen ใช่ไหม
พี่เบสบอกอยากให้เขียวครับ ผมก็ไม่ไปเหมือนกันครับ
เขียวเหมือนมิ้นท์ไงลูก
ใส่เอฟเฟกต์เลยลูก
เออ
แต่มิ้นท์มันเป็น
นี่นี่แต่งตัวสีเขียวมาเอาใจมินแมกกาซีนเลยนะเนี่ย
มิ้นท์ไง เอ้ยว่าไปว่าไป
เออ
แต่คุณจริงๆอ่ะคุณจริงๆคาดหวังแล้วนะคุณจริง
อะไรนะคะ
ๆคาดหวังคุณจริงๆแล้วนะทุกคนเขียวหมดแล้วดิฉันก็ใส่เสื้อมิ้นท์นะคะคุณตาเหนิงลอยลำไปเหลือคุณจริงๆคาดหวังแล้วอุ้ยหาใหญ่เลยเขาหาใหญ่เลย
มันต้องมีมันต้องมี
สักพักหนึ่ง
หนูใช้อัส
โชว์แบงค์ยี่สิบ
แตนค่ะ อันนี้เขียวมิ้น
เออชนะแล้วล่ะ
ได้ปะ อยู่ข้างตัวไง
ชนะแล้วแหละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่
เออ นี่นี่นะคะละครคุณโบเขาจะใกล้ on air แล้วเมื่อวานเห็นน้องกัฟไลฟ์น้องกัฟพูด พูดภาษา ภาษาแต่ละภาคได้ด้วยภาคเหนือก็พูดได้ ภาคใต้ก็สแลงมั่วใช่ไหม
มั่วครับ
พี่ยังเมื่อวานพี่ไปดูไลฟ์พี่ยังไม่เห็นน้องกัฟพูดภาษาอีสานเลยจะให้พี่โบสอนได้ไหมสัก
มีมี
สักคำหนึ่งมีไหม
อยากอยากบอกคำอีหยัง
เอ้ย
แล้วแล้วแต่
อยากบอกคำว่าอีหยัง
มีมีคำอะไรแบบฮาฮาไหมครับ
คำฮาฮาอ๋ออืม ยากเลยอะ คำฮาฮาคืออะไรอะ
คำคำแบบ ตลกตลก
อ๋ออย่างนี้ก็ได้บอกว่า พี่โบอ่ะเป็นคนงามกระดอกกระเดีย
เอ้ยฉันก็คิดอย่างนี้ในหัวเหมือนกันแปลว่าอะไรอ่ะกระดอกกระเดีย ไม่รู้เลยฉันไม่ใช่คน
แบบ
ฉันไม่รู้เลย
พี่โบแบบเป็นคนสวยมาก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 อะไร
กระดอกกระเดียแปลว่าสวยมากเลย
อวยอ่ะเขาอวยอ่ะ จริง
พูดไม่ได้ใช่ ได้มันแบบ inner มันไม่ได้ใช่ไหมกับพูดคำนี้ออกมาไม่ได้
จริงๆ
ดูลองด
ไม่ต้องพู
ู
ด
ฮะ อันนี้ตกลงเออแปลว่าอะไรเนี่ย
กลัว
อ่ะเดี๋ยวน้องกัฟต้องพูดด้วยไหม
พูดว่าพี่โบอ่ะพี่โบพี่โบเป็นคนงามกระดอกกระเดีย
อีโบเป็นคนงามกระดอกกระเดีย เนี่ยแหละครับ
เอ้ย นี่มันคนตายหรือเปล่าวะ
กระดอก
กัฟมันเป็นคนใต้จริงๆอะ
ว่าพื้น้องเต้าอย่างเงี้ย เป็นคนดีไหน
ผมไม่รู้แต่ คนตาย
คนตาย
คนน่ะก็
คนตายคือก็คือตายแล้ว
ตายแล้วตายมากี่วันแล้ว
ตาย
ไม่ใช่
แล้วอะ
มันคนนครอ้อนนคร
อ๋อนครนครนายก
นครปฐม
ต้นนครศรี
ตัดแล้วอะพี่บัวตัดอะ
ราชไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อขอโทษขอโทษโอ้ไม่ได้ดักมุกน้องเลย
อุ้ย อ่ะโอเคเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะ ให้ทุกคนได้ฝาก มินแมกกาซีนเล่มนี้นะคะแล้วก็ฝากผลงานได้เลยค่ะเริ่มจากที่คุณโบจริงๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องกัฟค่ะ
จะได้กอล์ฟครับ
ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ Mint Magazine เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่สี่แล้ว สวยมากปังมาก
เด็กหน้าโคตรแสบ
ข้างในคือดีมาก มีเพื่อนโบด้วยใดๆนี่
ค่ะ
ผู้ชายเต็มเลยอู้ หนูว่าน่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แบบเอาใจแฟนคลับมากๆเลยค่ะ Mint Magazine เล่มนี้นะคะเอาอันนี้เป็นต้องเป็นปกรวมสิ
ค่ะ
ปกรวมก็มีปกกัฟก็มีค่ะ แต่เชื่อว่าแม่ๆ
อืม
ปกกัฟกันเยอะมาก
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าข้างในก็มีพวกเรานะคะ
อืม
สามสาวโบจริงๆต้าเหนิงนะคะ แล้วก็ ต่อไปค่ะ ฝากส่วนตัวนะคะ ก็คือละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะ on air เป็นวันแรกแล้วค่ะ
อืม
เออ
สองทุ่มยี่สิบนะคะ
เอ๊ะ
ทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
<laughs>
เออ
ครับผม
อาค่ะคุณจริงๆค่ะ มีอะไรจะฝากผลงานไหมฮะ
ค่ะก็ฝาก นะคะฝาก กินเออเออฉบับนี้นะคะเพราะว่า
อ่าวอลลุ่มที่สี่อ่ะเดี๋ยวฉันถือให้เดี๋ยวถือให้
พิมพ์
เออ
โอเคเพราะว่าพวกเรานะคะก็ตั้งใจถ่ายกันมากๆเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าข้างในออกมาทุกคนจะต้องร้องตาแตกว่าว้าวค่ะ ค่ะพี่หนูฝากเป็นแค่นี้แหละ
ว้าว
ฝากผลงานเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะซีรีส์เนี่ยก็หยุดถ่ายทำอยู่เนื่องจากช่วงโควิดนะคะตอนนี้นะคะเกิดใคร เอออยากติดตามจริงๆหรือว่าอยากดูนะคะก็ฝากช่อง YouTube จริงๆอยู่ Official ด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะได้เห็นผลงานจริงๆที่เกาหลีแน่นอนค่ะกำลัง
อ่า
โอ
จะได้กลับทำงานที่เกาหลีแล้วค่ะ
้ โอ้
โอ
안녕하 세요
้
ครับคามิดะ
ยาบาเซโย
เอ๊ะ
네
เอ๊น้องกราฟค่ะน้องกราฟ
ครับก็ขอฝาก Mint Magazine volume ที่สี่ไว้ด้วยนะครับก็จะมีทั้งสามปกทั้งสามแบบนะครับให้ทุกคนได้เลือกกันก็จะมีเป็นปกผมเดี่ยวแบบที่ ที่ถือที่เราถืออยู่นะครับแล้วก็มีเป็นปกสิบหก
อ่า
แล้วก็มีเป็นปกสามสามนะครับแบบนี้
เออ
สามสาว Powerpuff Girl
ใช
ก็
่
ลองเป็นเจ้าของได้นะครับผม
ครับเริ่มขายพรุ่งนี้นะคะย้ำอีกรอบเริ่มขายพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเวลาไทยนะคะสิบโมงเช้าที่
ครับผม
Lazada นะคะซื้อได้ที่ LazMall Mint Magazine Thailand นะคะตอนนี้คูปองส่วนลดห้าสิบบาทนะคะฉลอง ห้าจุดห้า พรุ่งนี้วันที่ห้าเดือนห้าไง ส่วนลดห้าสิบบาทตอนนี้คูปองเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยใบแล้วนะคะรีบไปกดได้เลยเล่มละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปกดคูปองก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะคะสามารถซื้อได้นะคะ Mint Magazine volume ที่สี่นะคะอ่า เปิดขายพรุ่งนี้พร้อมกันที่ Lazada นะฮะ อุ๊ยมี Flash News เข้ามาค่ะ Flash News
ว่า
พูดจริงๆฮะ
ค่ะ
<laughs>
สอนน้องกราฟพูดภาษาเกาหลีได้ไหมฮะ
เอ้ย
สักประโยคนึง
หนูเหรอคะ
ใช่
เกาหลี
สอนภาษาเกาหลีสักประโยคนึงสิลูก
<laughs>
อันยองเซโยได้อยู่แล้วเนาะ
안녕하세요
นี่นี่นี่
กราฟ
เออ
นี่
อะ
อะไรนะครับ
กราฟอิมิตะ
กับอิมิดะ
เออแล้วก็มันนาซอ
พันกาไว้อะ
มันนาซอ
พันกอบซึมิดะ
อ่า
พันกับซึมิดะ
อ่า
만 나서 반갑습니다
ลอง
แปลว่าอะไร
<laughs>
ว่าแบบ
ยินดีที่รู้จัก
ได้รู้จักแค่นี้เออ
อ่า
แต่กลัฟลองพูดแบบทั้งประโยคนี้
เอ่อ <laughs> อันยองฮาเซ
<laughs>
กับ
อ่ะ
แกล้งน้องอ่ะ
อิมิดะ
อ้ำ
ฮาเซโยกับอิมิดะ แล้วก็อะไรอัมสวิดะอะไรสักอย่างจำไม่ได้
อะไรนะ
พอผันกอบซึมิดะ
อะไรพันพันกับซึมิดะ
ได้
เฮ้ย
ถูกไหมครับเนี่ย
안 녕하세요 โบ 입니다 พันดาซอ
ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่
พันดัส
อะไร
อุ้ย
ซอ
ก่อน
ต่อผันกอบสมิดา
เอาละซะ
มันดาซอผันก๊อบอิมิดา
พัน
เวยโออย่างเงี้ย
เอโย
เซโอ
มา
มาตัวเคโอปา
อ่าโอเค
โอเค
<laughs> โอเคค่ะ
คุณอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
<laughs> งงไปหมด
มาก
งง time zone ไปหมด ตอนนี้ที่เกาหลีประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะเออแฟนคลับเกาหลีก็น่าจะง่วงหาวหาวนอนกันแล้ว โอเคค่ะ อีกหนึ่งนาทีไลฟ์จะตัดแล้วนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ Mint Magazine volume ที่สี่นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งขายพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่ Lazada สิบโมงเช้า Last Mall Mint Magazine Thailand นะคะ สิบโมงเช้าไปซื้อกันได้เลยพรุ่งนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รีบไปกดคูปองกันได้นะคะ ส่วนลด ห้าสิบ บาทนะคะ ใช้คูปองได้จนถึงวันที่ สิบ เลย เริ่มใช้พรุ่งนี้วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ นะคะคูปอง แล้วก็ฝากด้วยนะคะ Mint Magazine volume ที่สี่ค่ะ นี่
ไหนกัฟไม่เอามาถือมาลูก
โอเคค่ะ
เออชิว
ขอบคุณทุกคนมาก
ขอโทษอีก
ๆ เลยนะคะ ที่มาจอยไลฟ์ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ
อ้าว
วันนี้เราไลฟ์กันแบบเต็ม stream สี่จอเป็นครั้งแรกเลยของมิน ตอนแรกก็แอบกังวลนิดนึงว่า เอ๊ะ จะติดต่อทุกคนได้หรือเปล่านะคะ ในที่สุดจริงๆก็มา
ติดต่อทุกคนได้ค่ะยกเว้นจริงๆนะคะ
เออ โอเค เดี๋ยวไว้รอบหน้าเรามาไลฟ์กันอีกเนาะ สนุกสนานกันนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ
ครับ
ที่มารอดูนะคะ ขอบคุณน้องกัฟจริงๆ คุณโบนะคะ แล้วก็ต้าเหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
มันค่ะ
ย
บ๊ายบาย
มวนบวมแล้วมวนบวมแล้ว
กดกดออกเลยเหรอคะ
ม้วนบวมแล้วม้วนบวมแล้วใช่ค่ะ
กดกากบาทโอเค
ออกได้
อ่ะ
สวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับลูก
อ๋อ อ๋อ
โอเคค่ะ
น่ารัก น่ารักจริงๆกัฟก็ยังคงเป็นกัฟเหมือนเดิม ก็คือลงไลฟ์หลังสุดเมื่อกี้ก่อนจะไปก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่ๆยกมือไหว้อีกรอบนึง เนี่ยน่ารักความเป็นกัฟมันคือความน่ารักน่าเอ็นดู และก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เอ่อรุ่นพี่หรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนนะหลงรักกัฟนั่นเอง โอ้ยดีนี่ก็คือ น้องเล็กของเรานะจ๊ะน้องGulfKanawut น่ารักมากแล้วก็จริงๆมีเราซื้อมาแล้วนี่ pre-order มาแล้วเป็น Mint Magazine ปกน้องกัฟแน่นอนว่าต้องเป็นปกน้องนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้แกะในขี้อวดละกัน แล้วก็จะมีเล่มอื่นๆอีกด้วยยังไงก็ฝากทุกคนนะคะติดตามกันได้นะคะในขี้อวดจันนี้แล้วก็มีเอ่อนิตยสารเล่มอื่นมาแจกกันด้วยนะอะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ชวนเพิ่มกด subscribe จะกดอะไรก็กดยกเว้นกด dislike นะจ๊ะ อ่ะวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย